มาแล้ว2โพสต์รัวๆทางหน้า IG ของน้องลิซ่าเลยค่ะ พี่เฟดดี้ก็คือตามกดไลค์ไวมากนะ แถมที่สำคัญภาพคู่ DJ Snake ลิซ่าเปลี่ยนมาถือกระเป๋าหลุยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ห่างหายจากหน้า IG ไปหลายวันนะคะสำหรับน้องลิซ่าของพวกเรา แต่ว่าล่าสุดเนี่ย คือน้องก็มาใน IG ส่วนตัวแล้วนะ มาแบบ 2 โพสต์ติดๆกันเลย โดยโพสต์แรกค่ะก็คือมาขอบคุณแฟนๆที่นิวเจอร์ซีย์ค่ะ โดยหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับการเต้นท่ามกลางสายฝนในคอนเสิร์ตวันนั้น ส่วนโพสต์ที่2เนี่ยน้องก็มาขอบคุณบลิงที่ลาสเวกัสนะคะ โดยบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่มา perform ที่เมืองนี้ แล้วก็ energy ทุกคนคือสุดยอดมากจริงๆ พร้อมฟาดรูปสวยๆ ไปหลายภาพให้แฟนๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ แน่นอนว่างานนี้พี่เฟรดดี้เองแกตามไลค์ทุกโพสต์ของน้องจริงๆ ค่ะ แถมที่สำคัญแกกดไลค์ไวกว่าใครเพื่อนด้วยนะ ยิ่งโพสต์หลังๆ มานี้ก็คือไลค์โพสต์น้องเยอะมาก นี่ยังไม่รวมที่แกไปตาม IG แมวเซเลบของน้องมาก่อนหน้านี้สักพักแล้ว แล้วก็รวมถึงไปตาม IG พี่เดียน่านะคะ IG เมเนอลิส เอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้แอดมินก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่าแบบแน่ๆแปลกๆนะคะ หรือพี่แกตามจีบน้องสาวของเราจริงๆ แต่มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนไง ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าทำคอนเทนต์ คือถ้าไม่ใช่คนพิเศษแกคงไม่ตาม IG ของน้องใกล้ตัวมากขนาดนี้ด้วยไง ก็เราสังเกตได้ว่ามันก็ดูไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่ามันเพิ่งมาชัดขึ้นมากในทริปเที่ยวประจำปีกับครอบครัวอาโนนี่แหละค่ะ ที่เราแบบ น้องเราก็ไม่ได้ต้องการปกปิดความสัมพันธ์อะไรด้วย ก็เลยกล้าที่จะทำคอนเทนต์เปิดเผยนะคะ เพราะว่าหลายๆสื่อก็ลงคอนเทนต์กันเยอะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ พบอีกหนึ่งภาพรูปคู่จาก IG ของ DJ Snake ค่ะ วันที่น้องไปซุกไนท์คลับที่เวกัสมากับเมเนอลิสอะพี่ DJ งูแกก็มาอัพภาพคู่กันกับน้องทางหน้า IG ส่วนตัวด้วยนะ แล้วเป็นอะไรที่อยากบอกว่าลุคนี้ของน้องก็คือเป็นลุคที่ไปเที่ยวที่สบายมากๆนะคะ เรียกว่าใบหน้าของลูกสาวคือแบบแทบ no make up เลยค่ะทุกคน แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยสายตาทุกคนต่างจับจ้องไปที่กระเป๋านะคะ ว่าแบบเอ้ยน้องถือกระเป๋าแบรนด์อะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่กระเป๋าทรง Celine แน่ๆ ความสงสัยก็ไม่รอช้าค่ะ เพราะว่า account ดังแฟนคลับน้องลิสก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วว่าเฮ้ยกระเป๋าที่น้องถืออยู่อ่ะ มันคือหลุยส์วิตตรองจริงๆ เรื่องนี้ก็เลยคิดได้หลายแง่หลายมุมเลยทีเดียวนะ คืออย่างแรกเลยคือสัญญา Celine ที่เซ็นกับค่าย มันอาจจะล้อตามกันหรือเปล่า คือสัญญาค่ายหมดแล้วสัญญาแบรนด์ก็เลยอาจจะไม่ได้ต่อด้วย หรือไม่ก็ 2 สัญญา Celine หมดแล้วนะคะ อิสระในการถือสินค้าเลยจบลงเช่นเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นเหตุผลที่ 3 ค่ะ อันนี้น่าสนใจ คือเตรียมเปิดตัว GBA ของ LVMH ไปเลยค่ะ ก็ไม่ต้องอิงแค่แบบ Celine แบรนด์เดียวแล้วนะ เพราะว่ารับจบครบทุกแบรนด์ในเครือ LVMH ให้ก็ได้ อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆประเด็นนี้ก็น่าติดตามแล้วก็น่าคิดตามนะทุกคน เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์ของน้องลิซ่ากับพี่เฟรดดี้เนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจริง ก็ไม่จำเป็นต้องถือแบรนด์เดียวแล้วป่ะ เพราะว่าตัวจริงขนาดนี้คือน้องจะถือแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ เผลอๆจิ้มเลือกได้เลยด้วยว่าวันนี้จะถือแบรนด์ไหนอะไรยังไง แต่หลังๆมานี้ก็ยอมรับค่ะว่าเหมือนน้องก็มาทางหลุยเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทั้งชุดว่ายน้ำเอยอะไรเอยแล้วก็มาล่าสุดกระเป๋าชมพูใบนี้อีก คือมันก็ทำให้หลายต่อหลายคนคิดได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยน้องจะย้ายมาอยู่กับหลุยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคุยดีลกันกับทาง LVMH ไปแล้ว แล้วก็เห็นพ้องว่าอยากให้น้องของเราเนี่ยมาช่วยกระตุ้นยอดขายให้หลุยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า Celine ยอดขายมันเติบโตมากเกินโควต้าไปแล้วไงทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ ว่าน้องจะแบบอะไรยังไงต่อไป ซึ่งมันก็ยังบอกไม่ได้ด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าสรุปเนี่ยสัญญากับทาง YG คือหลังจบ World Tour เนี่ย คือน้องจะมีการยุติบทบาทเลยไหม แล้วจะยังมีแบบ Blackpink ต่อไปหรือเปล่า แล้วน้องจะทำงานในทิศทางไหนต่อ คือมันก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องรอติดตามกันอีกทีนึงอะนะคะ ส่วน IG Story ของน้องเองก็น่ารักดีค่ะทุกคน ก็น้องมาอัพคลิปรถกอล์ฟขับรถกอล์ฟนะคะ ในคอนรับส่งเมเนกับพี่กาดประจำตัวด้วย แล้วก็ไหนจะนั่งรถกระเป๋าล้อเลื่อนให้เมเนวอนแจต้องวิ่งตามแบบนี้อีก เนี่ยบอกเลยว่าซนมากนะคะ แต่ว่าไอ้คลิปอุ้มน้องแมวนี่แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าแมวใครอีกแล้ว แต่ว่าใดๆเนี่ยลูกที่บ้านเกาหลีทั้ง 5-6 ตัวตอนนี้งอนแม่หมดแล้วแน่นอนค่ะ เพราะว่าพอแม่ไปต่างประเทศทีไรคือแม่ไปกอดตัวอื่นทุกทีเลยนะ เดี๋ยวยังไงก็แอดมินเอามาเม้ามอยไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ